สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเราจะมา แกะพัสดุนะครับลูกค้าส่งเครื่องมาซ่อมกันนะครับ กล่องใหญ่นะครับ ข้างหน้านี่เป็นที่อยู่ลูกค้านะครับผมปิดไว้ กล่องใหญ่แบบนี้นะครับมันอาจจะไม่ใช่มือถือนะครับมันจะเป็นแท็บเล็ตนะครับ ส่วนมากเป็นพวกแท็บเล็ต iPad หรือว่าเป็น MediaPad อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปลดให้ดูสดๆแล้วก็ส่งกลับภายในวันนี้เลยนะครับเครื่องที่ส่งมาทำจะไม่ต้องรอนานนะครับแป๊บเดียวนะครับทำใช้เวลาแป๊บเดียว เพราะว่างานปลดออนไลน์เราจะกำหนดระยะเวลาเอ้ยโทษทีครับงานส่งมาปลดนะครับเราจะกำหนดระยะเวลาได้นะว่าเราทำกี่นาทีกี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้างานส่งผมนัดไม่เกิน ไม่เกินสองชั่วโมงต่อตัวนะครับถ้างานส่งมาปลด เอา อ๋อเจ้านี้เขาแกะจอมาแล้วนะครับเจ้านี้ อ่าตัวนี้นะครับที่คุยกับคร่าวๆกับลูกค้านะครับคุยคุยกันในแชทเขาเป็นร้านมือถือนะครับเขาส่งเครื่องมาปลดนะครับ แต่เขาแกะจอไว้แล้วนี่นะครับมันไม่ได้หลุดนะมันเป็นก็คือเขาแกะมาไว้รอแล้วนะครับเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนจอเพราะว่าจอเขามันแตกที่คุยกันนะครับนี่นะเขาห่อมาอย่างนี้ มันไม่ได้หลุดนะคือมันหลุดไม่ได้เพราะว่าถ้ามันหลุดมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู อ่าอันนี้เป็นจอ ลูกค้านะครับนี่รอยกาวเขาแกะมา แต่ที่คุยกันคร่าวๆนะครับเครื่องมันติดล็อกนะครับเขากำลังจะเปลี่ยนจอเขาก็เลยส่งเครื่องมาทำก่อนนะครับนี่จอนะครับมันแตกเขาก็เลยจะเปลี่ยน เขาก็เลยว่า ให้ผมนะครับช่วยปลดล็อกตัว Huawei MediaPad ให้หน่อยนะครับจะปลดประมาณนี้ MediaPad ทุกวันนี้ยังต้องส่งเครื่องมาทำอยู่นะท่านผู้ชมเพราะว่ายังไม่มีโปรแกรมตัวไหนที่สามารถออนไลน์ได้นะครับเพราะว่าบางเครื่องต้องใช้ Harmony โอ เอส ในการปลด อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอันนี้เขาถอดแบตมาไว้หรือยัง ขั้วแบตมันจะอยู่ตรงนี้อ่ะตอนใส่จอนะครับให้ถอดแบตออกก่อนอย่างนี้ ป้องกันมันลัดวงจรนะครับ แล้วก็ใส่จอเข้าไป สาเหตุที่ต้องที่ที่ช่างคนตรงนี้เขาก็เป็นช่างนะเขาทำร้านมือถือคนที่เขาส่งเครื่อง MediaPad ตัว เอ็ม หก ตัวนี้มาปลดนะครับเพราะว่าอะไรเขาถึงต้องได้ส่งด้านต้นส่งมาไกลขนาดนี้นะครับเพราะว่าซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมในการปลดอ่ะมันมีราคาค่อนข้างสูงนะท่านผู้ชมเช่น Octopus หรือว่า Sigma พวกนี้มันมีราคาค่อนข้างสูงนะครับหลายหลายพันนะครับบางทีนะครับเขามีงานน้อยหรือว่าเขาไม่ได้เจอรุ่นนี้บ่อยๆเขาจะไปลงทุนซื้อโปรแกรมเพื่อมาปลดรุ่นนี้รุ่นเดียวมันก็ไม่คุ้มนะครับเขาก็เลยต้องส่งมาทำที่ผมนะเพราะว่าฝั่งผมแบบโปรแกรมมันมันผมซื้อไว้ค่อนข้างหลายโปรแกรมนะครับค่อนข้างรองรับทุกรุ่นเกือบทุกรุ่นนะครับในไทยนะครับแต่หัวเว่ยปลดได้ทุกรุ่นแน่นอนนะครับ ขออนุญาตใส่จอนะครับ โอเคครับพอใส่จอเสร็จนะครับเปิดเครื่องดู แบตหมดหรือเปล่า สังเกตว่าจอเขามันร้าวมานะเขาก็จะเปลี่ยนจออยู่แล้วแหละเขาก็เลยไม่ได้ประกอบมาให้ผมนะครับ เอ่อ เอาเป็นไฟล์นะครับ เอาดับไปแบตหมดหรือเปล่า โอเคแบตไม่ได้หมด เดี๋ยวผมจะหาอะไรมาบังไว้หน่อยเพราะว่า อ่ะ มันจะเป็น huawei ไอ ดี ลูกค้า แต่ที่เอากระดาษบังไว้นี่คือบังชื่อ huawei ไอ ดี ลูกค้าไว้นะเพราะผมขี้เกียจตัดต่อนะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามือปิดไป อ่ะ นี่นะครับ มันจะติดประมาณนี้ก็คือเปิดใช้งานอุปกรณ์ของคุณนะครับอุปกรณ์นี้เชื่อมโยงกับ huawei ไอ ดี นะครับมันก็จะเขียนประมาณนี้แหละนะครับ มันก็จะมีแค่ลืมรหัสผ่านหรือว่าร้องขอการเปิดใช้งานอะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้ติด huawei ไอ ดี นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับไว้โพสต์งานหน้าเพจนะครับ จะถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน เราจะมาปลดกันนะครับ เราจะมาปลดกันนะครับมันจะขึ้นประมาณนี้ อุปกรณ์นี้เชื่อมโยงกับ huawei ไอ ดี เบอร์นี้เบอร์นี้นะครับเบอร์ที่ผมเอานี้ชี้ปิดอยู่คืนเป็นเบอร์นะครับกรอกรหัสผ่านที่ถูกที่ถูกต้องนะครับเพื่อเปิดใช้งานนะครับเราจำรหัสไม่ได้หลังเราล้างเครื่องครับมันจะติด huawei ไอ ดี นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาปลดกันนะครับ กดย้อนกลับไปหน้าแรกนะครับ วิธีปลดของผมนะครับผมจะ ปลดผ่านคอมเท่านั้นนะท่านผู้ชมไม่มีพักมือในการปลดแน่นอนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูสดๆเลย ปิดเครื่องลงนะครับ อ่าโอเคเปิดคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าท่านอ่าโอเค โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับผม โปรแกรมที่ผมจะใช้ปลดนะครับจะเป็น Sigma นะครับตัว Sigma Plus ตัวนี้นะครับมันจะเป็นรูปแบบ dongle นะครับเราก็แฟลชไดรฟ์ตัวนี้เสียบเข้าไปในคอมนะครับเดี๋ยวโปรแกรมตัวนี้นะครับเราจะมีสอนนะครับการติดตั้งแบบละเอียดอยู่นะครับแต่ว่ามันจะต้องมี dongle เสียบใช้ไว้นะมันถึงจะสามารถเปิดโปรแกรมได้นะครับส่วนจุดที่เราจะทำ ที พี มันจะเป็นจุดนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ อันนี้ผมซูมกล้องออกไปไกลอ่ะมันก็คืออันนี้เป็นขั้วแบตนะครับให้เราสังเกตจุดมันอย่างนี้อันนี้เป็นขั้วแบตนะครับจุดที่เราจะจ้ำมันจะเป็นตรงนี้นะครับก็คือข้างแพก้นชาร์จ อ่า จุดนี้นะครับตาไก่จุดนี้จุดเดียวนะครับแล้วก็จ้ำลงกับซิงค์เหล็กนะครับสายนะครับต้องใช้เป็นสายพิเศษมันถึงจะเจอท่านผู้ชมต้องใช้เป็นสายอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจิ้มกันเลยนะครับจิ้มก่อนนะครับแล้วค่อยกดโปรแกรมทีหลังก็ได้หรือว่าเอาแบบไหนก็ได้ครับ สายพวกนี้นะครับจริงๆมันมีวิธีทำนะท่านผู้ชม มันต้องเอา R นะครับมาทำ แต่ว่าซื้อแบบสำเร็จรูปเถอะนะครับใช้ดีกว่านะครับ แต่ก่อนผมก็ทำเอาสายนี้มันใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยซื้อแบบสำเร็จรูปมาครับ อ่ะเราก็เปิด Sigma ตัวพัดขึ้นมานะครับ ต้องกันอย่างนี้ก่อนนะครับว่า dongle ตัวนี้นะครับ มีราคาที่สูงมากครับในบรรดา dongle ที่ผมซื้อมาคือตัวนี้ราคาสูงที่สุดแล้วนะ dongle นะไม่ใช่บล็อกถ้าบล็อกจะเป็นเยอะไปครับ ปรับตรงนี้นะครับแพลตฟอร์มเป็น HiSilicon มันจะทำได้พวก MediaTek นะครับ Qualcomm Huawei ก็ทำได้นะครับมันจะเด่น Qualcomm Huawei อยู่ตัวนี้ รุ่นอื่นก็ทำได้นะพวก OPPO vivo ต่างนะครับแต่มันจะไม่ค่อยเด่น เอ็ม ที เค เท่าไหร่หลักๆเลยที่มันเด่นคือมันเด่น HiSilicon นะครับมันเด่น Kirin นั่นแหละนะครับปรับเป็นคอม หนึ่งจุดศูนย์นะครับที่เราจำมานะครับตัวนี้เป็น Kirin เก้าแปดศูนย์ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่ามันต้องเลือกใหม่ก่อน เลือก HiSilicon อย่างนี้ ปรับไปที่สวิตช์สิอ่าแล้วก็อันนี้นะครับ ปรับประมาณนี้แหละเดี๋ยว กดโหลด fastboot ก่อนก็ได้ หรือว่าจะยิงไปคำสั่งเดียวที่ remove huawei ไอ ดี เลยก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน ใส่ไปเข้าไปนะครับ ผมก็รับทำ Huawei ทุกรุ่นนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านไหนติดปัญหานะครับรับทำตั้งแต่ตัวแบบราคาถูกจนตัวแพงเลยนะครับ iPad อ่ะอันนี้ไม่ใช่ iPad อันนี้เป็นแท็บเล็ตนะครับเป็น MediaPad Huawei นะครับตัวนี้ราคาเครื่องน่าจะอยู่ประมาณ แปดพัน เก้าพัน ได้นะครับมือหนึ่งนะครับเขาหาที่ปลดไม่ได้เขาก็เลยส่งมาทำกับผมนะครับ เพราะว่ามัน มันต้องได้ใช้ซอฟต์แวร์ที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับในการปลดสำหรับผมก็ถือว่าแพงอยู่นะ dongle ตัวละ หกพันเลยนะครับตัวนี้ห้าหกพันเลย โหมด fastboot พอเราอยู่ในโหมด fastboot แล้วนะมันจะปลดง่ายแล้วเราค่อยสั่ง remove เอฟ อาร์ พี นะครับ เดี๋ยวเราจะมีรีวิวโปรแกรมนี้แบบละเอียดนะครับว่าสาเหตุอะไรทำไมมันถึงต้องมีนะครับทำไมมันไม่แค่ Unlock Tool ก็จบหรือ Octopus Huawei ก็จบนะครับ Octopus Huawei เราก็ยังอยู่นะท่านผู้ชม มันยังอยู่เคียงข้างเราเสมอนะครับ dongle ตัวนี้นะ <laughs> นี่ครับ Octopus Huawei ระหว่างที่รอมันโปรแกรมมันวิ่งเดี๋ยวเรามาคุยอะไรเล่นๆกันนะนี่นะครับ Octopus Huawei มันก็ยังอยู่นะครับแต่มันปลดบางรุ่นมันปลดไม่ได้นะครับมันจำเป็นที่ต้องไปใช้ซอฟต์แวร์แพงๆนะครับในการปลด ตอนแรกผมจะเอา ดี ซี มาปลดนะครับแต่ ดี ซี ผมลองแล้วมันไม่ได้ที่ได้ที่เห็นหลักๆเลยจะเป็นพวก Sigma กับ Cheetah นะครับ มาไหมมาไหมอ่ะ ผมสลับโหมดก่อนนะครับ โอเค ผมต้องใช้สายธรรมดา โอเค ไม่เอาใหม่ พูดใหม่ โอเคมันมาปลด Android แล้วนะครับ Huawei Honor อะไรพวกนี้ก็รับทำทุกรุ่นนะครับคุณผู้ชม ที่เป็นตัว Huawei นะครับ โอเคมันอยู่พอร์ต Android แล้วนะครับทีนี้เล่นง่ายแล้วนะครับพอมันมาพอร์ตอย่างนี้คือเล่นง่ายแต่จริงๆอ่ะจะสั่งไปที่ remove huawei ไอ ดี ไปคำสั่งเดียวเลยก็ได้นะครับ ตัวโปรแกรมก็บอกว่าให้เราใส่แบตเตอรี่นะครับ มันบอกให้เราใส่แบตเตอรี่ รอสักครู่นะครับโปรแกรมเขาค่อนข้างที่จะโหลดช้าว่าเขาดึงดึงโค้ดจากเซิร์ฟเวอร์มาปลดให้เรานะครับ แต่พวกนี้ต้องต่อเน็ตในการใช้ด้วยนะครับเพราะมันเป็นแบบ real time นะครับ เราต้องต่อเน็ตในการใช้ด้วย โปรแกรมปลดหัวเว่ยก็มันก็มีหลากหลายรุ่นนะครับที่แต่ยิ่งที่ในบ้านเราก็เป็นซิกมานะครับแต่ของต่างประเทศก็มีเยอะนะมีหลายโปรแกรมมากๆเลยนะที่ทำหัวเว่ยนะครับเพราะว่าบ้านเขาเออเครื่องหัวเว่ยมันมันได้ใช้เยอะนะครับไม่ใช้เยอะ จะเสร็จแล้วนะครับใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวรอ สักนิดนึงครับเดี๋ยวเรามา test กัน ตอนแรกผมก็จะ dump เอา dump แบบ downgrade นะครับ ตัวโปรแกรมตัวนี้มันยังมีความสามารถก็คือสามารถ downgrade ใน ROM เดิมมันได้นะครับเหมือนมันดึง ROM เก่ากลับมาแล้วมันลงแค่เวอร์ชันนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะครับถ้ามีเครื่องนะเครื่องนี้ต้อง downgrade แต่ช่วงนี้ก็ปลดหัวเว่ยไปหลายตัวอยู่นะครับปลด MediaPad ปลด หลายๆตัวนะครับปลดไปเยอะพอสมควรเลยนะครับผม ตอนนี้เราเราโปรแกรมก็ได้แจ้งว่าเราทำการ ปลดล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ขออนุญาตนะครับขออนุญาต เดี๋ยวเคลียร์โต๊ะก่อนครับ ถอดสายเลยนะครับช็อตนี้ เครื่องนี้นะครับเดี๋ยวถอดแบตออกก่อน ถอดแบตออกก่อนนะก่อนใส่จอเครื่องนี้ลูกค้าเขาแกะจอมาไว้ให้ผมนะก็ เขาเป็นช่างนะครับเขาเป็นร้านค้าเหมือนกันส่งเครื่องมาปลดนะครับ เขาแกะจอมาไว้แล้วนะครับจริงๆเขาจะเปลี่ยนจอเลยเพราะว่าจอเขามันแตกมานะครับอันนี้ มันก็เลยง่าย วางลงไปครับค่อยๆนะครับ เปิดเครื่องครับ กล้องมันจะมัวๆหน่อย กล้องมัวหรือไฟมัน กล้องไฟไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะไปหาไฟมาให้ใหม่นะครับ พอดีว่า ผมเอามาถ่ายอีกที่หนึ่งนะไม่ได้ถ่ายที่โต๊ะซ่อมโดยตรงนะครับพอดีว่ามันมีหลายโต๊ะอยู่ที่ <coughs> ตรงนี้ผมใช้ทำงานหลายโต๊ะนะครับ ก็เลยอุปกรณ์ก็เลยไม่ค่อยอำนวยสะดวกเลยอ่ะ เดี๋ยวได้ไฟมาแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูไฟ อ่ะดีขึ้นมาหน่อยนะครับผม ดีขึ้นมานิดนึงมีไฟนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับอยากปลดล็อกนะครับหรือนะครับสนใจตัวโปรแกรมก็สามารถทักมาได้นะครับเราสามารถจัดหาให้ได้นะครับมีแนะนำนะครับผมจัดหาให้ได้ไม่ว่าจะเป็น Unlock Tool หรือว่าโปรแกรมปลดรุ่นอื่นๆนะครับก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับไม่ไม่ซื้อหรือว่าไม่ปลดงานกับเราไม่เป็นไรนะครับเรามีสามารถให้คำแนะนำได้นะครับแนะนำว่าต้องไปแบบนั้นแบบนี้นะครับจะ save งบที่สุดนะครับผมในการทำนะครับ เพราะว่า ถ้าจะเราถ้าจะมาสายงานโปรแกรมจริงๆอ่ะมันลงทุนค่อนข้างเยอะนะท่านผู้ชมถ้าจะมาแบบลึกๆจริงๆอ่ะมันค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงนะครับ ยกเว้นว่าเราจะทำแค่แค่พอทำได้อย่างนี้ก็ Unlock Tool ตัวเดียวมันก็จบงานได้เยอะนะครับแต่ถ้า เราทำซอฟต์แวร์ถึงถึงที่มัน Unlock Tool ไปต่อไม่ได้อย่างนี้เราก็ต้องไปต่อโปรแกรมอื่นนะครับใช้ ตัวโปรแกรมตามหน้างานไปนะครับผมครับ มันก็ขึ้นสู่หน้า welcome แล้วนะครับเลือกเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาที่เราถนัดเลยนะครับ ผมจะเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ เราก็เลือกภาษานะครับที่เราถนัดนะครับเลือกเป็นไทยภูมิภาคก็เลือกเป็นไทยนะครับ หรือว่าเลือกเป็นภูมิภาคที่เราอยู่นะครับ ถ้าภูมิภาคเราอยู่ต่างประเทศเราเลือกเป็นประเทศนั้นๆนะเพราะว่าเวลามันจะตั้ง auto นะครับเวลามันจะ auto หน้า Wi-Fi เราสามารถข้ามได้นะครับ ถ้ามันปลดล็อกแล้วมันจะข้ามได้ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า huawei ID นะครับมันจะหลุดไหมเดี๋ยวหลุดแน่นอนนะครับถ้าตัวโปรแกรมแจ้งมาอย่างนี้ ภายหลัง เสร็จนะครับเรียบร้อยนะครับส่งงาน เรามา test กล้องกันนะครับ อันนี้อะไรอ๋ออันนี้กล้องหลัง นี่นะครับกล้องหลังนะพี่ชม ไม่กดออกอันนี้ละอ๋อ แสงได้ นี่จอเขามันสว่างนะแต่ในรูปมันกล้องมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับกล้องตัวนี้มันเป็นฟ้าฟ้ามัวๆนะครับ มันเป็นกับแสงไฟหรือเปล่า นี่ครับ ปิดไฟลงแล้ว ก็ประมาณนี้ครับผมปิดงานรอส่งงานนะครับเดี๋ยวผมก็จะส่งไปแบบนี้เลยนะครับส่งไปแบบไม่อ่าถ้าอันนี้เป็นเป็นร้านนะผมก็จะส่งไปเขาส่งเครื่องมาแบบไหนเราก็จะส่งกลับไปในสภาพอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเขาสั่งเราแค่ปลดล็อกเครื่องนี้น่าจะไปซ่อมต่อซ่อมอะไรต่อก็แล้วแต่เจ้าของเครื่องนะครับเขาน่าจะไปทำจอทำอะไรต่อเครื่องนี้ โอเคครับแต่ถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปนะครับส่งมาทำกับเรานะครับเหมือนคลิปก่อนๆที่เราเคยลงนะครับเราก็จะมีการติดกาวติดอะไรให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะครับถ้าเป็นลูกค้า user ธรรมดาทั่วไปนะครับตัวนั้นไม่ต้องห่วงครับแต่ถ้าเป็นร้านส่งมาเราก็เขาบอกว่าไม่ต้อง ติดกาวจอไปนะครับเราก็จะไม่ใส่กาวไปให้ก็จะส่งกลับไปในสภาพนี้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็ปิดไปเพียงแค่นี้นะครับสนใจปลดล็อก Huawei ทักมาได้นะครับรับทำทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นของ Huawei จริงๆนะครับ